คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ตัวนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มาใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ดูพลังงาน ขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน Message ได้ไหม เอาความในใจของเขาเลยแล้วกัน คนคนนี้ ขอ3ใบนำทางเนาะ ไป เซฟไปดาวน์โหลดเอาวอลเปเปอร์ได้นะคะ ที่หน้าเพจทั้ง2เพจเลย ทั้งเพจเก่าเพจใหม่นะคะ ไม่มีลายน้ำนะคะ วอลเปเปอร์มงคลเป็นของขวัญปีใหม่ให้นะ No one compare นะคะ No matter how many people I have met and experience I have, there is no one who compare to you. Bye โทษโพนะคะ <laughs> คือไม่มีอะไรที่จะแบบสามารถที่จะเปรียบเทียบได้ เปรียบกับคุณได้อะ ไม่จำเป็นหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่สำคัญนะคะว่าคุณเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรยังไง แต่ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะมีค่าหรอ หรือมีความแบบเทียบเท่าคุณได้อะ คือโรแมนติกแท้ ไม่มีใครเปรียบเทียบหรือว่าไม่มีใครเท่าเทียมได้ ไม่ว่าฉันจะได้พบเจอกับใคร หรือมีประสบการณ์มากเพียงใดก็ไม่ได้มีใครอะเทียบเท่าคุณเลยนะที่รักวุ้ย Amazing มากค่ะ ความในใจนะ เขาคนนี้ของคุณ ใบที่2ดี Not the right time คือ ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ฉันมีภาระหน้าที่มากมาย ฉันไม่มีเวลาหรือพลังที่จะ take action ในความสัมพันธ์ เข้าใจแล้ว อีกหนึ่งใบ You will listen เธอจะฟังฉันหรือเปล่า เธอจะเชื่อฉันไหม มีหลายอย่างนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูดกับคุณ แต่ไม่รู้ว่าคุณน่ะ ฟังแล้วอ่ะ เหมือน ไม่รู้ว่าคุณจะฟังฉันพูดจบไหม คุณจะเชื่อฉันหรือเปล่า นี่คือความในใจนะคะ ที่เขารู้สึกกับคุณเลย มาดูสิคะว่า คนคนนี้ เป็นคนที่แบบ คุณดิวอยู่ในความสัมพันธ์ไหม เป็นพลังงานของเขาไหม ทำไมเขารู้สึกอย่างนี้กับคุณนะคะ น่าจะมี something แหละที่ เขาอยากจะอธิบายนะคะ แล้วสิ่งที่เขา จะอธิบายกับคุณมันเป็นเรื่องที่เขายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะทำให้เราได้อย่างเงี้ย ดูสิ ว้าว 10ถ้วย พลังงานนี้มันเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็คือคุณกับเขาอยู่ในครอบครัวแล้ว อยู่เขาเรียกเป็นครอบครัวซึ่งกันและกันแล้ว หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักกันอย่างชัดเจนเลยนะ ก็ต่างคนต่างรักกันนั่นแหละนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายนะคะ มีเป้าหมาย มีแบบ แผนในเรื่องของความรัก ดูสิ ชัดเจนอะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมั่นคงอบอุ่นนะคะ คนคนนี้ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ หรือเป็นคนที่มีความมั่นคงทางจิตใจอบอุ่น แต่บางทีลักษณะของเขาอาจจะน่าเบื่อนิดนึง เนื่องจากเขาอาจจะเชื่องช้าในสายตาคุณ หรือเป็นคนนิ่งๆอะไร ไม่ take action แต่เขาจะเป็นคนที่มีความอดทนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเนี่ยจะยากนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นชาว พฤษภ เดี๋ยวนะ ได้อาจจะเป็นชาวพฤษภอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูซิ3ถ้วยคือ อุ๊ย9เหรียญ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณอาจจะชวนเขาไปไหนจากที่หนึ่ง ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ ไปเปิดตัวกับครอบครัว หรือไปทำธุระกับเพื่อนกับครอบครัว ซึ่งเขาไม่สามารถทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นปลอดภัยสบายใจนะคะ เหมือน คุณคือความสุขของเขา เขาคือความสุขของคุณนะ มันมีความสบายใจ มันมีอิสรภาพนะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกอย่างนี้ เขาอยากจะบอกคุณเลยว่า ไม่มีใครที่จะเทียบเท่าคุณได้เลยกับความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ย แต่บางเรื่องมันไม่ใช่จังหวะนะตอนนี้ที่ฉันจะสามารถแบบ มี energy นะคะ ที่จะทำแบบบางอย่างให้เธอได้นะอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็มีเรื่องอื่นให้ทำนะคะ ถ้าพูดออกไปอ่ะ ไม่รู้ว่าคุณจะฟังเขาหรือเปล่า จะเชื่อเขาไหมอย่างเงี้ยมาดูว่าคุณเป็นยังไง คุณรู้สึกยังไงคะ ทำไมต้อง มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ6ถ้วยนะคะ6ถ้วยเกิดขึ้น เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขแหละคุณ มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ดูสิ66 support เกื้อกูลช่วยเหลือกันและกัน5ถ้วย คุณอาจจะเสียใจผิดหวังกับความช่วยเหลือบางเรื่อง ที่คุณขอเขาไปแล้วเขาปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย การที่เขาปฏิเสธมันไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะคะ คุณเสียใจคุณคิดว่า เอ๊ะทำไมต้องมาปฏิเสธทำไมต้องไม่ทำให้ทำไมต้องไม่ตอบรับแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาพยายามที่จะทำให้คุณแต่ตอนนี้เขาทำไม่ได้เฉยๆ เนี่ยคุณรู้สึกผิดหวัง กับเขาพอสมควรนะคะทางด้านความรู้สึกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแบบ สิ่งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยบอกกับเขาไว้แล้ว คุยกับเขาไว้แล้ว ข้อตกลงอะไรต่างๆนานานะคะ ซึ่งมัน คุณอัพเซตนะคุณผิดหวังคุณแบบ คุณพระไม่ใช่สิ คุณผิดหวังกับสิ่งที่แบบเขาไม่ได้ตอบสนองตอบโจทย์ให้เราในช่วงนี้ แต่เขา ก็อธิบายไปแล้วเขาไม่สามารถทำได้นะตอนนี้ มาดูสิ่งใดที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่บ้างนะคะ อ่ะสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ หวังว่าเวลานะคะจะทำให้แบบทุกอย่างดีขึ้นทำให้คุณเข้าใจมากขึ้นนะ Queen of Swords ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง เขาก็จะให้เกียรติกับการตัดสินใจของคุณ แล้วเขาก็รักคุณเห็นไหม The Lover เขารักคุณแล้วเขาก็มีความสุขที่ได้มีคุณนะคะ ได้มีคุณเป็นแฟนได้เจอคุณหรือคุณเข้ามาในชีวิต Queen of Cup อันนี้จะเป็นสายแบบ คือเขา support คุณมาก ๆ โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะ ต้องบอกไว้เลยว่า เขาก็อยากให้คุณเข้าอกเข้าใจนะคะ เขาเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะเข้าใจอารมณ์ที่ลึกซึ้งของคุณได้ ถ้าคุณยอมที่จะเปิดใจแล้วก็รับฟังแล้วก็คุยกันนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ love ๆค่ะ